5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาบทความจาก Nick Wignall ชื่อว่า Four Habits That Will Bring Your Inner Peace นะฮะ จริงๆต้องบอกว่า เป็นของที่ผมคิดว่าสำคัญมากเลยนะครับ การทำให้เราเนี่ยเจอกับความสงบสุขจากภายในนะเพราะว่าความสงบสุขจากภายนอกเนี่ยมันก็ ชั่วคราวมาไปนะฮะ แต่ว่าความสงบสุขจากภายในเนี่ยมันเป็นของที่จะอยู่กับเราได้นานนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยนิสัยที่จะทำให้เราเจอความสงบสุขจากภายในได้อยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก็คือการพูด ถึงความรู้สึกของเราเอง นะฮะ พูดฟังแบบนี้ดูเหมือนว่าเราก็จะทำอยู่แล้วใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงเนี่ยคนจำนวนมากเลยเนี่ยนะครับไม่ได้มีโอกาสพูดความรู้สึกของตัวเองจะด้วยกลัว จะด้วย เกรงใจหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่ากลัวผลกระทบที่จะตามมานะฮะหรือไม่อยากขัดใจอีกฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะกับคนใกล้ชิดนะฮะไม่เคยบอกว่าเรารู้สึกยังไงเลยเก็บไว้นะฮะการเก็บไว้หรือว่าการหนีจากปัญหาเนี่ยนะครับ มันเป็นการสอนให้สมองบอกเราว่า อารมณ์เหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดี นะฮะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับไม่ใช่ซะทีเดียวนะฮะ การที่เราพยายามจะไปกดอารมณ์ไว้เนี่ยคล้ายๆกับเหมือนแบบเวลาเราถูกกระทะร้อนๆเวลาเราจับกระทะร้อนแล้วเรามือพองแต่เราพยายามจะบอกตัวเองว่ามันไม่เจ็บ นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราพยายามจะบอกตัวเองว่ามันไม่เจ็บเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยจำไง ว่านี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีการที่เราเข้าใจและได้พูดถึงอารมณ์ของเราเองเนี่ยนะครับทำให้สมองไม่กดเรื่องนั้นไว้เป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้น พูดนะฮะให้เวลาการพูด อารมณ์ของตัวเองนะครับ อันที่สองเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่า บางทีเนี่ยเราก็จะรู้สึก ไม่ค่อยดี เป็นเรื่องธรรมดานะครับเช่น เราอาจจะรู้สึกกังวลนะฮะเราอาจจะรู้สึก หงุดหงิดเราอาจจะรู้สึกอะไรต่างๆนะเหล่านี้เนี่ยเขาบอกว่า สิ่งที่มันเป็นจริงก็คือว่า โลกนี้จะหมุนไปไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไรก็ตามไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตามดังนั้นเนี่ยการฝึกซ้อมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆโดยตั้งใจนะฮะอันนี้นะครับคือฝึกซ้อมอยู่ความรู้สึกแย่ๆโดยตั้งใจบ้างเนี่ย ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความเข้มแข็งทางจิตใจมากขึ้นแน่นอน นะครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราฝึกบ้างนะฮะก็คือว่าลองอยู่กับอารมณ์แย่ๆหรือว่าลองอยู่สถานการณ์ที่เราอาจจะไม่ ได้ชอบมากที่สุดเนี่ยนะครับ กลายเป็นว่าเราเข้าใจฮะว่ากระบวนการนี้มันทำงานกับเราอย่างไง นะครับแล้วเมื่อครั้งต่อไปที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งเราเจออยู่แล้วเนี่ยนะฮะเหตุการณ์แย่ๆเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเครียด เหตุการณ์อะไรต่างๆนาเหล่านี้เนี่ยเราจะสามารถจัดการกับมันได้ดีขึ้นแล้วเราก็จะมีความสงบสุขมากขึ้น นะครับ ข้อที่3เขาบอกว่าอย่าลืมอัปเดตความคาดหวังของคุณอยู่เสมอๆนะครับไม่ว่าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ตามนะฮะความคาดหวังบางอย่างเนี่ยมันเวลาไม่ได้ถูกอัปเดตปุ๊บแล้วมันถูกแช่แข็งเป็นระยะเวลานานเนี่ยนะครับบางทีมันก็สร้างความหงุดหงิดหรือว่าสร้างความเศร้าให้กับเราได้นะครับเช่น บางอย่างเราก็ต้องยอมรับนะฮะความคาดหวังของเราต่อคนอื่นนะครับบางอย่างมันอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะเราก็ต้องปรับความคาดหวังของเราบ้างนะครับสิ่งที่เราเคยคาดหวังกับเรื่องนี้เมื่อ5ปีที่แล้วนะตอนนี้กับคนคนเดิมเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้แล้วนะ ฮะ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปความต้องการของเรื่องราวต่างๆเปลี่ยนไปยกตัวอย่างเช่นเอาอย่างนี้ก็ได้ง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเราเคยมีลูกน้องคนหนึ่งที่ทำงานเป็นมือขวากันมาตลอดเลยเนี่ยแล้วเขาก็เป็นคนที่เก่งมากๆนะฮะ ทำงานด้วยกันมาตลอดรู้สึกว่าโอ้โหคนนี้แบบ เรา expect เขาได้ว่าเขาจะเต็มที่แบบนี้ตลอดเวลาแต่เมื่อวันหนึ่งเขาเกิด มีครอบครัวมีลูกขึ้นมาเนี่ยนะฮะ priority ของเขาเปลี่ยนทันทีเราจะคาดหวังว่าเขาจะทำงานแบบเดิมจะทุ่มเทแบบเดิมไม่ได้วิธีการทำงานมันจะต้องเปลี่ยนไม่ได้หมายความว่าคุณภาพงานเขาจะลดลงนะครับแต่ความคาดหวังของเราเองนี่แหละที่จะทำให้เราเศร้า ถ้าเขาอาจจะเคยเป็นคนที่แบบทำงานหามรุ่งหามค่ำแล้วเขาไม่ทำแล้วเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเขาทำงานน้อยลงหรือเปล่าซึ่งบางทีแล้วมันอาจจะไม่ใช่เขาอาจจะเจอวิธีการทำงานที่ใช้เวลาน้อยลงแล้วงานดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า เราจำเป็นที่จะต้องปรับความคาดหวังอยู่ตลอดเวลานะครับ Barry McCarthy เคยกล่าวไว้ว่า we have to be willing to confront the world as it is not as we want it to be นะฮะ คือเราจำเป็นจะต้อง ปฏิสัมพันธ์กับโลกนี้เนี่ยในแบบที่มันเป็นไม่ใช่แบบที่เราอยากให้เป็น นะครับและนั่นก็คือการวางความคาดหวัง อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันต้องปรับไปตลอดด้วยนะครับ ข้อที่4เขาบอกว่าเราจะมีความสงบสุขจากภายในเนี่ยเราต้องฝึกนิสัยที่ทำให้เราเฮลตี้หรือว่าสุขภาพดีทั้งทางกายและทางใจ นะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยมันเชื่อมโยงกันอย่างมโหฬารมากเลยทีเดียว มันแทบจะแยกกันไม่ออกเลยถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตที่ดีออกกำลังกายนอนเยอะนะครับหาโอกาสไปตกผลึกด้วยการนั่งสมาธิเข้าไปเจอธรรมชาติเยอะๆอะไรแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ แน่นอนว่านิสัยพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความสงบสุขทางจิตใจมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับในขณะที่ขากลับกันนะฮะ ถ้าเกิดเรานอนน้อยนะฮะออกกำลังกายก็ไม่ออกกินแต่ของที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับไม่เคย reflect ตัวเองไม่เคยที่จะทำเรื่องของ meditation เลยเนี่ย จิตใจมันก็ว้าวุ่นเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้เรานะครับมีความสงบสุขจากภายในนะครับอันที่หนึ่งก็คือพูดถึง ความรู้สึกของตัวเองโดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวนะครับรู้สึกยังไงพูดออกมาบ้างอย่าเก็บเอาไว้หมดนะครับอันที่2เนี่ยนะครับบางทีต้องฝึกอยู่กับความไม่สบายกายไม่สบายใจโดยตั้งใจบ้างเพื่อที่เวลาเราเจอมันจริงๆเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นแบบนี้แหละ นะครับอันที่3นะครับคอยอัปเดตความคาดหวังของคุณอยู่เสมอความคาดหวังกับตัวเองความคาดหวังจากคนอื่นเมื่อ10ปีที่แล้วกับตอนนี้เนี่ยมันต้องไม่เหมือนกันนะมันจะต้องมีอะไรที่อัปเดตบ้างถ้าเราแช่แข็งความคาดหวังไว้เนี่ย โอกาสที่จะผิดหวังมีเยอะแล้วแน่นอนทำให้เราสุขภาพกายสุขภาพใจไม่ดีนะครับสุดท้ายนะฮะ ใช้นิสัยการใช้ชีวิตเนี่ยให้มี นิสัยของคนสุขภาพดีทั้งกายและใจ ร่างกายเราเชื่อมโยงจิตใจตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการดูแลร่างกายให้ดีนอนให้พอกินอาหารให้ดี หาเวลา meditate บ้างต่างๆเนี่ยจะช่วยให้ตัวเราเองเนี่ยนะครับมีความสงบทางจิตใจมากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที